ทุกสีใช่ไหมลูก
ทุกสียี่สิบ
ทุกสียี่สิบเอาอย่างละสีไปเลย
อันนี้ใส่ไม่ได้แหละ
เอาแข็งแล้วเอาไม้มาไม้มา
มาละยี่สิบโอ้ไอติมหลอดนะฮะ
สามไม้สามไม้ยี่สิบค่ะ
ในงาน ถนนคนเดินบางเบิดนะครับ สามไม้ยี่สิบ โอ้
สามไม้สามไม้สิบ
สามไม้สิบบาท
ยัดคอสองเด็ก
สามไม้สิบบาท นี่ครับเด็กๆชอบกินนะแบบนี้นะ เขาเรียกว่า
หันไม่ทันเด็กค่ะ
เออหันไม่ทันเด็กเลยเหรอ
ไม่ทันเด็กค่ะ
ไหนไหนดูดิไหนชิมไหนแบบไหนอ๋อแบบนี้เหรอ
สิบบาทเหรอลูกเอามา
ไหนไหนชอบสีอะไรไหนดึงมาโชว์หน่อย ชอบสีอะไร <laughs>
เอาโชว์เขาหน่อยโชว์เขาหน่อย
อ๋อมีรสอะไรบ้างครับ
มีทุกรสเลยค่ะ
มีทุกรสเลยไอ้สีอันนี้คือน้ำอัดลมใช่ไหม
จ้ะ
ค่ะ
อ๋อเป็นน้ำอัดลมไม่ใช่น้ำน้ำหวานเฮลไอ้นั่นเนาะอ๋อเป็นน้ำอัดลมนะฮะ
น้ำอารมณ์
เอาหลอดมาเร็ว
เออ
สิบบาทค่ะ
สิบบาท
ๆอ้าวไม่ทัน
สิบบาทก็สามไม้
สามไม้ค่ะ
อืมสีสวยนะ
เอาโค้กกับสไปซ์
สีสวยมากครับ
โอ้สไปเหรอคะโอ้ยโน่ตัง
โค้กสไปซ์น้ำแดงมีหมดเลยนะ โค้กสไปซ์น้ำแดงมีหมดเลย อ๋อใส่เทน้ำน้ำเอ่ออัดลมเข้าไปแล้วก็เสียบไม้เข้าไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็คน
แล้วมันก็แข็ง
ประมาณสองสามรอบแล้วมันก็จะแข็งนะข้างในนี้จะมีเกลือนะ
ค่ะมีเกลือน้ำเกลือกับน้ำแข็ง
อ๋อมีเกลือนะฮะเพื่อทำให้เกิดจุดเยือกแข็งนะ
ไหนเด็กคนนั้นนะ
ค่ะ
ไปไม่เอาตังค์ทอนเลยไหนแล้วล่ะ
เอาไหนล่ะเฮ้ย
ไม่รู้จำไม่ได้ด้วยอ่ะ
คนไหนวะ
โน่นโน่นโน่น
ไอ้หนูเรียกเอาตังทอน
น้อง
เอาโน่น
หน่อยตังทอนตังทอน
เพลงเอาสีอะไร
เอ้ยไปไหนอะ
ต้องตามต้องตาม
ลูกใครวะ
ผักเปียไปนั่นนะ
ถักเปีย
เดินกินสบายใจเลยสามอันห้าสิบ
ไม่มีคนไปเรียก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียกไปเรียกดิ พี่รบกวนไปเรียกเขาหน่อยไปไหมสงสารมันไปอาจจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่ตรงไหนไหน
เนาะถักเปียสีชมพูน่ะ
เสียบให้จะเสียบให้ เออไม่ได้ไม่ได้
น้องเอาสีอะไรลูก
นะครับ อันนี้อันนี้เย็นหมดแล้วเหรอ
จ้ะโค้ก
โค้กอ๋อเสร็จแล้วก็จะมาใส่ตรงนี้ อันนี้คือน้ำธรรมดา
น้ำธรรมดาไว้เขย่ามันได้หลุด
ไว้ ให้มันให้มันละลายเออให้มันละลาย
จ้ะ ไหนเอาอะไรอีกลูก
เอาได้สามสีได้สามสี
เอาสีอะไรเพลง เอาอันเดียว
ห้าบาท
ได้สามสี
งั้นเอาเอาเอาสีสีแดงให้หนูอัน
สามอันสิบบาท
สีแดงอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งจ้ะ
อันนี้ถังนี่มัน ถังถังนึงได้กี่รูครับมีกี่รูนี่
แปดสิบจ้ะ
แปดสิบรูนี่ราคาเท่าไหร่ครับถังนี่
สามพันกว่า
สามพันกว่าเนาะ
เพลงทอนให้เขาเลย ไหนล่ะอันนี้นี่นี่เอาตังทอนก่อนลูก
ถังละสามพันกว่านะฮะหาซื้อได้ใน ในเน็ตนะลอง search ดู
เอาสิบบาท
สิบสิบบาทก็หนูไม่ใช่หนูให้ไปห้าสิบใช่ไหม
หนูซื้อสิบบาทต้องทอนสี่สิบ
เขา เขาซื้อสิบสี่สิบสิ
อ๋อ
ตอนสี่สิบ
เอาไปเหรียญสิบมาลูกเหรียญสิบ
เอาเหรียญสิบกลับมา
แน่ทีนี้รู้อีกเว้ย
ดีไม่เดินหนีไป
อะไรจ๊ะ
เอาอีกเอาให้ก็อีกยี่สิบ
ไหน
สามแท่งสิบบาท
เอามาให้ก็อีกยี่สิบ
ครับ เอาเอาเท่าไหร่ยี่สิบเอาหกแท่งยี่สิบอ่ะเอาสีอะไรมั่งบุฟเฟ่
ไหนอะ เอายี่สิบก็ทอนสามสิบถูกแล้วไง
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เขาเอาสิบบาท
ลอง
เฮ้ย
อ่าอ่าเขาจะเอาเขายี่สิบบาทคนเนี้ย
เอายี่สิบหกอัน
หกอันเอาโลเอาบุฟเฟ่บุฟเฟ่รวมรวมไปเลยเอารวมไป
แม่ค้าเป็นลมเอ้าเป็นลมเป็นลม
นี่เอ้ยมัน โอ้มันหลุดง่ายนะมันหลุดง่ายนะ
หลุดง่ายถ้าถูกน้ำหลุดง่ายอ่ะ
เออหลุดง่ายมากเลย
เดี๋ยว สีอะไร
นี่ถ้าเป็นเฮโรบอยทำได้ไหมน้ำหวานแบบนั้นได้เหมือนกันเนาะ
ได้ได้หมดได้หมดได้ทุกอย่าง
โอ้แต่มันต้องไปละลายไปชงก่อน
มันช้าไง
เพื่อมันช้านี่สีสวยมากเลย อันนี้เป็นสีธรรมชาติของน้ำอัดลมนะไม่ได้ใส่สีนะฮะ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่นู่นขวดเป็นแถวเลย
อืม น้ำอัดลม นี่โอ้ก็พอได้กินนะ ไม่แพงไม่แพง รับอะไรครับ
น้ำโค้กค่ะ
น้ำโค้กอย่างเดียว สิบบาทสามไม้อ่านะครับ
สิบบาทใช่ไหม
เด็กๆบางคนอาจจะ
สามไม้สามไม้
ไม่เคยเห็นนะไอติมหลอดนะฮะตอนนี้ก็หาเริ่มหากินยากแล้วนะไอติมแบบนี้นะ
หันไม่ไหวเหนื่อย
หันไม่ไหวเหนื่อย <laughs> ก็จะมีตามงานต่างๆนะฮะ
การวัดไง
อ่างานวัดงาน
งานวัดนั่งหันหลับไปมั่ง
อย่างนี้ก็คือถนนคนเดิน เอ่อบางเบิดอ่าเพิ่งมาครั้งแรกนะ
เพิ่งมาครั้งแรก
ขายง่ายนะครับขายง่ายเด็กเยอะ
ไม่ทันเด็กไม่ทันเด็ก
ไม่ทันเด็กเราเนี่ยเสียบเอาเสียบเอานี่แปดสิบช่องนี่แป๊บเดียวอันไหนลองเติมให้ดูหน่อยดิเติมสักชุดหน่อย
เอาเต็ม เต็มเต็มเต็ม
เติมเลย
มาหลอดให้ขึ้นให้
อ่าใส่ น้ำอัดลมเข้าไป ปั๊บแล้วก็
อะไรอะ
ใส่ไม้เข้าไปนะฮะ
ได้ทุกน้ำน้ำส้มก็เริ่มจะหมดแล้วเออน้ำแดงไปน้ำแดงหมดแล้ว
น้ำแดงน้ำแดงเออน้ำแดงหมดแล้ว นี่ครับเป็นน้ำอัดลมจริงนะฮะ ไม่ยากทำไม่ยาก เราก็จะใส่ อ๋อใส่อย่างนี้เลยเหรอ
แก้กรอกเลยค่ะ
อ๋อกรอกเข้าไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่รู้ว่าเต็มป่ะ
เหรอ
จะจะจะไม่ต้องกรอกเต็มใช่ไหม
ให้เต็มเลยเต็มเต็ม
เต็มมากไม่ได้ ไม่ต้องกรอกเต็มนะ เอาแค่เกือบเกือบจะเต็มปิ่มๆนะฮะ
แค่ขอบ
เอาแค่ขอบนี่ขอบอยู่นี่ก็ใส่ลงไป แบบนี้ อืมแล้วก็เขย่า
แกบอกเขย่าแป๊บเดียวก็แข็ง
ขอรอแป๊บหนึ่ง นี่ครับ เออสีมันสวยอ่ะ ตอนเขย่านี่คนเขย่าเวียนหัวไหม
เป็นหัว
ที่ก้มหน้าเขย่าด้วยเวียนหัวด้วย
เป็นหัวช่วยช่วยช่วยเขาช่วย
เคยเคยเป็นลมไหมเป็นลมไหมเป็นลม แบบดูไปตาลายเป็นลม
ตาลายตาลาย
หัวทิ่ม <laughs> อ่า
มาช่วยเขาเดินมาสนุกสนุกเนี่ย
นี่ครับสีแดงลงไปแล้วเดี๋ยวเอาสีส้มมา แบบนี้เองไม่ยากนะฮะ
อ่าสีอื่นมั่ง
ไอเขาเรียกว่าไอติมหลอดใช่ไหม
ไอติมหลอด
ไอติมหลอดน้ำอัดลมครับขอบคุณที่ติดตามชม
น้ำแข็งหลอด
น้ำแข็งหลอด SunitJo Travel Channel ครับ นานแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปนี้นะฮะแบบนี้นะครับ ก็คลิปที่แล้วผมถ่ายไปคนดูเป็นล้านวิวนะฮะเนี่ยคลิปนี้ก็ติดตามชมนะฮะสวัสดีครับ